ก็สบายดีไนสบัสดีเอพ่อแม่พี่น้องมาหนี่กะนนั่งกับชิมาถ่ายอีกแล้วมีครอบครัว,วรหนึ่งม่พี่น้องนั่งกับชิมาถามมาถ่ายว่าชีวิตในครอบครัวเพิน่นเป็นยังไงมาอย่างไรมีคนในบ้านและเขาแนะนำม,มาว่าป้าเพิน่นเป็นยังไงว่าคุณเป็นคนแบบโบมีให้มีหน้าม่พี่น้องลูกผัวเพิน่นกับ คือว่าบ่มีน,มมนี่แหละเป็นเังไดชนะงกับโบฮู้่กวยพี่น้องชนะงกับชิมาทามมาะทายกับชิมาทายให้พี่แอน้องเบิ่งว่ามันเป็นเังไดไปเังไดเนาะเพราะว่าชนะงกับโบจังชนะงกับโบเม่นบ้านชนะงกับโเม่นพี่น้องชนะงมาบ้านคำนุ่นสูงอยู่ทางในพวยพี่น้องชนะงกันเลยชนะงกันเลยชิมาทามมาะทายมาะทายให้พี่แอน้องเบิ่งว่าเป็นเังไดมาจังไดจักพนอยู่เฮือนบ่อยู่เฮือนแล้วเนาะพวยพี่น้องชนะงกับชิไปามไปไทมาเนี้ก็ ว่ามันเป็นยังไงชีวิตครอบครัวเพิินจะนั่งกับโมฮูไม่แต่มีคนในบ้านเพิ่นแน,นะนํามาให้ฉนา่งมาถ่ายแน่ว่าชนางกับชิม,มาถ่ายพี่น้องเบิงไอชั้นแล้วก็ไปชมไปติดตามน้ากันเลยพ่อแม่พี่น้องน้อยพ่อแม่พี่น้องชนาโดยสบายดีเพิินมาเป็นมือกล้องให้แม่วันนี้พ่อมพอ่พี่น้องเพลินเป็นวันเสาร์พี่น้องอ่าฉนา่งกับชิม,มาถาม,มาถ่าย เไปถามพหลูน้าก็ช oh, right ิมาถามมาถ่ายเบิ hmm. right, mm ่ื้องไน้องกเป็นเพื่อนเพื่อนไถ่บ่เนี่ยน้าสบายดีพ่อตู้เพื่อนไถนี่เพื่อนเจ้าบ่เออเอ้าเพื่อนลังนี่ดิจะเออเอ้าเพื่อนเจ้าบ่ตัวนี้ฮะเอ้าจะอยู่กับไถ่ อ้าวโอ้ยดูด well. ูดูอาชาวนางคิดว่าบบแมนเฮือนคนเฮือนเจ้าเนาะนี่ฮะโอ้ยดูดูดูอาวชาวนางขี่มาถามมาไทยเราอีกทีหนึ่งก่อนนาางขี่มาหาแม่ป้าบอนเขาแห้นำให้สบายดีเด้วยน้อง นา่ชายก็เฮือนลังนี่บอไม่ปาี่ว่าเขาแนะนำชาวนา,มานงมาว่าบ้านเฮือนปะทองวะ่ะโอ้อ่าเพื่อนยุชายใช่ชเพิ่น,น,นเปนปะัดอ้อยโอ้ผมไปตันอ,อ้อยเจ้าเป็นลูกเพื่อนบะคอยเป็นลูกไผ่โอ้ขอโทษขอไปเด้อ,อนี่นี่บอเฮือนเพื่อนออเอนอ พ่อแม่พี่น้องชนนิมายบุ้งอ้บุง้าบ่ทางโอ้ดูดูดูเล่าพ่แม่พี่น้องเพื่อนของปะทองเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ช่ไหม่แม่พี่น้องนเลาก็บ่ว โดยโดยโดยเจ้าเลยเป็นลูกไพ<ง>่แมนโอ้เราไปคู่มอืบอบ่าไปตันอ้อยไปคู่มอือเราบลูนีเงินใหญ่ลูกผัวเพื่อนนี้เขาโทษไฟเด้อผัวผัวก็จะไปทางใดเขาก็บบลูผัวเรากับบลูว่าไปทางใดผัวละนันใต้แล้วผัวละนันเล่าก็อยุงจะมาไหนเละยุอก็ได้อื เอาปัดผัวเจ้าได้ใช่ไปตามภาษาปกันได้อือเป็นผีเป็นทางอไปก็ได้อืมอก็เอาลูกมาหนี่แหละดไดหนุ่ยหนุ่ยหนุเราไปอยู่เนาะมีแต่ลูกไผ่พึ่งอยู่ไปพี่น้องโบอะไรเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้าบอกเายเลย บ่ม no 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 ีหน้าเห็ดหน้ากับบ่มีไปสอยข้าเจ้าพอได้กินอืหน้ากับบ่มีอันเจ้าฮาชื่ออะไรก็คอยนั่งชอยจอยหนุ่มจักปีฮันาซาส่าส่าหาโอ้โหดูดูมาหาเพิ่นบูอยู่เห็นแต่ลูกไผ่เพิ่นตรเนาะนองเอาเพื่อนไผ่ชั้นหลังนี่ฮะเจ้าโอ้ยเพื่อน ลูกชายแลยย้วแต่เอาแม่แล้วโอ้ดีมาก,กเพิ่พง,งแล้วก็บรรยายูอันขอโทษขออภัยดู้ปันอันปลาทองเรามีมีลูกจักคนค่ะลูกแล้วซ้ำคนอเอาแม่ห,บบหมดแล้วผู้ชายเบิดบะผู้ชายหมดเออมีผู้หญิงบ่มีบ่มีผู้อยู่นั้แม่เลยบ่มีแต่เจ้าผู้เดียวมีแต่เาผู้เดียวอือแอมแม่หมดแล้วแล้วปัจุ่บันแม่แล้วอืมดีมาก ไข่หน้าตะก,ก้ากรบโบมีไปเห็ดหน้าน้ำเขาเห็ดหน้าน้ำเขากกเขากินข้าวข้าวน้าและชื่อกินบ่ะทั้งข้าวนาวก็ะซื้อกินเออนีหน้าลาหันไปคู่มือเนาะเขาได้ซื้อข้าวกินบบมีหน้าโลาะอะไรเฉยชื่อเขาแล้วก็ซื้อไป เจ็ดอนพนเออชื่อเป็นกระสอบเลยเนาะเป็นชอบข้นเลือพ่อกีบซื้อเป็นนวจนบ่มีเงินอ่าีห่เพชรเป็นนวกินเงินมดชื่อเข้าให้น่ากินโดูพูนิ่งดูพชายโอ้ด้ลูกจะค้นเลยฉันจะ บพ่อเพ,พิ่นกับพวกเป็นยังพ่วยเจ้าพอลูกไา่เพิ่นอยู่เพื่อนเอาไว้อยู่น้ำลาวเหมือนชาญเรากัยังบมเล่ตอบเอาไฟไปชินเลยพราะว่าก,ก็ได้ชำนีก็ยังดีเนาะเราก็นนะผัวเราหันตายหล,ลายปีแล้วบ่ผัวเราตายหลายปีแล้วเราหันอันปลาทองหาอายุจนกปีก็อซ้ส,สิบป้ายเนี่ยเลยเออ แล้วก็ยังบ่ได้ท่าปานได๋เนาะบักละมื้อนี้ตัดอ้อยมันแดดอือไปปัดไปคุ้มเนาะไปคุ้มอยากซื้อบักพริกเปิงนื้อออแล้วเจ้าบ่ได้ไปบ่เจ้าเถอะกเปกันเอาเออบางทีกเราเอานี้แหละเจ้าไปได้ซื้อบักพริกนอดๆๆอือพี่น้องโอ้ยเราก็ พาลูกน้อยและลูกผัวเจ้าก็ไปหานนำแล้วเเนาะพิ่นเป็นอะไรก็พิ่นติดยาบ่ใช่โอ้หน้าตัดอ้อยตัดอ้อยแหละกะหน้อยพันมัดอะไรกับจางตันอ้อยมันละพันมันก็ไปที่กันหนึ่ะตัดอ้อยก็ได้ บอดายท่าน่อนจะได้แดดจะแดดหนูพอได้กินเนาะพอได้ซื้อหมกพีเก้งงวงมาแหล้วก็ได้ซื้อข้าวข้าวซุกหรือกระชอยน้ำพึ้นให้แต่ละชอบชองชอบคือแบบไปเกี่ยวชอยเพึ้นแล้วเพึ้นให้บัวบินาแล้วกอเมี่นัานแหละค่อยก็ยังบัมีินาคือการไปให้เฮ็ดชอยน้ำพึ้นกับได้กินข้าวเพื่อน เออบืงเชาทานนี่เด้เดเอเ,เนนนนอช้าเด,ดาอา้อไปเอามะเข็อเป็งน,นัวพ่นมาพ่นบะมี่พูดให้พี่น้องชันนงกับช่อมาติดรถมาอยู่นั่งสิบเปามะเข็อเป็งนัวมาให้ เป็นนูจับมือกล้องมือก้องเด้อเออีจับอปนนั่นนะจะ,ะหายเพื่อนมว่าเป็นบุนมีหันเพชรเป็นนูงคงคงน่นของคื่ฝันค่ะขอตีนน่แม่แล้วขอตัวทีแรกขนาังว่าบุมนเถิน่นคม ่าม ity, we ่ว้าเห็ดขอบแรกขอบหยางบอแรกเป็นแบบโบแมนไปแล้วน่านมากครับตอนเช้านาะน่ากินมากนะนี่แหล่นี่คือไงขนมปิ้งข้าวไแนี่ก มีอะไรจขึงเแล้วค่ะปลาไหลปลาหน้าปลาชิ้นเลกปลากระปองนี่คน่ันพ่มานชาแต่กิารติดไปนันไม่มีใคนะเหมือนเราค่ะพอเห็นพอว่าเราพออยู่เราเป็นทันตแพทย์ มีขนมมีเอกน้องว่ามะเขือเปพี่้อนปลากระป๋องัน้ำมันระนางคือเงินทั้งยังจะดีเขึ้นค่ะปลาว้น้ำจะน่ามีไข่ชีหน่อยจะมาให้สาวเขึ้นเพราะว่าจะนั่งแบงที่ให้พนท่งางนี่จะนังก็คิดว่ามืแมนเฮือนคนบรรเลงบัรเอาย่วนี่เฮือนคนอีกจะน่าแล้วก็อยู่เรลียเพราะอ้าวจะมากกัน้องาวตั้งแต่นั้นนะออ เอกับโาเโอ้โหล่ดดดดแล้วบมีมีเมียนั้นมีอปาเล่าบอาเราคนใบมียันนั้นวาแล้วชมก็เบิ่งแยงเลาแล้วมีเขากินแล้วก็เป็นเป็นพี่น้องกันวะปูฮะนี่เอ้าแล้วก็โยนาหานละเพื่อนกันโดเป็นยังเราแบบเรา ติดยาหรือว่าเราเป็นยังเมียจังปะชั่วโมงนั่นพักแล้วพักปลุกๆแล้วก็ลังอามาแบบบ่อเอาแล้วพักที่ซื้อพ<ม>ักเช็ดเดือดอามาแบบเมียบ่อเอาโอ้กัเลี้ยงเล้วเซียนละโดนละขูมมือขึ้บ่มี เพราะหอมก็ซ no, no, ุมเฮานี่เอาหายมอนก็ซุมเฮานี่เอาหายโอ้เฮ็ดก็ซุมเฮาเอาหายอือเลยมุงก็ุมเฮาหมอนีักก็หเสุมเฮาเอาหเออมีบ่มีหยังเลยเนาะบ่มีหยังเลยพ่อแม่เอื้อน้องเราได้มีจักคนมี ไซซามยิงซามเอยน้องกับเอยน้องนี่เลเบิ่งกันเนาะเบิ่งกันแล้ก็ถ่างดูดูดูเว้นกรเฮ็อนะล้วกินแล้วก็ะหลกันนะแล็กกำลังงางได้มาทำเว้นที่งางด้เออเรากรชีบานํ่ได้อยู่บ่ได้อยู่บนว่านั่ได้อยู่ เห็นว่าเราเว้าบ่ได้เราเว้าได้ก็ดีคือกันได้อยู่อืมยังก็บ่หันก็ได้ละจับแน่อีบัดนี้นะก็มาให้เราชื่อนั่นก็ไม่พี่น้องอ้นั่นไดบ่ได้ชื่อเข้า ี่นั่งก็ะชี้ให้ชาวเพิ่นพเดยชื่อนั่นน,นี่ไว้ให้ลูกเพิ่นกินอีกมพ่อแม่พี่น้องเงินก็ได้รี่นั่งกระนั่งทางพี่ใหญ่จะดีเพินไไ่นพุหระเปลี่ยนกันจับกับแขกหน้อยอ่ะสับกับน,นั้นกับปลากระป๋องกับน,นั่นอะไรพ่อแม่พี่น้องอ่ะเจ้าอะไรอวยพรให้เพิ่นในด้วยเช้านบมือขึ้นแล้วก็อวยพรให้เพิ่นให้อยู่ดีมีแห้งทางพี่ใหญ่ แม่ใหญ่จะดีเพิินอยู่ทางต่างประเทศผู้เละให้เจ้าอวยพรให้เพิินอวยพรปูเป็นเอาเจ้ากระว่าให้อยู่ดีมีแห้งนี่แล้วอยู่ดีมีแห้งแม,ม่ใหญ่จะดีผากมาให้ลูกให้เต้าชั้นนี่กระคอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแ้งเจ้ากระว่าไปชี้เลยเขาบอกบูเป็นน้ำบุคือ,อยหยาเขา ว่าชงช้ำค่กับไร่โบชันเจ้ากระไรเค่อผ่อนว่าให้พื่อยู่ดีมีแห้งกระไรแล้วเอาว่าดูห่ออีกว่าบ่แป็ดนมือขึ้นอยาเดี๋ยวน้มมือขึ้นก็เว้าลงเบื้องยูพันว้ายอีโนจะว่าน้ำรังคอยด้วยช่คอยชีบอกเด้ เอาแม่ใหญ่จะดีเอ้ยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห,งห้งเด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้คอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งคือเนมกล้องแม่เจ้าก็ยัแเนมไปทั้งอื่นเลยคอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้เอว่าไปสิขอเจ้า <c oughs> ว่าปเปลเ่ยนเลยวันนี่ว่าเปลี่ยนเลยเราเพิ่งหยา พ่อพ่อพ่พี่น้องเบาโมเป็นจักดีเลยชานาให้เบาน้ำหลังยังบมเป็นเช็คเนชีว่าแล้วเราเบาโมเป็นเลยพ่พี่น้องน่างกะไร้ต่ไปเช็คในชีว่าชนาก็มีทั้งเงินมีใหญ่จิดีเพื่นทั้งต่างประเทศและเพื่ะเมียนนำชาวนางวะให้ซอยคนทุกคนยากชนางกันเลยมีคนแนะนำมาว่าเอึทองเล่า เราอยูู่้เดียวมีไห้มีนาชนะงหักมากกับบุพเลเราไปพี่น้องมาพ่อลูกไพ่เพิ่นไปทองเราไปทัดอ้อยเราไปอยู่ชนะงกับมีชื่อมะเพ็ดชื่อเป็นงนัวแล้วก็ชื่อน้ำมันปลากระป๋องไข่ขนมชบน้อยนหยนึ่งไห้นางน้อยเพิ่นกิกนเป็นบ้าขนมเ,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 เออจ่ว่าอยากขนมมาจ้งบุบบุบไป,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 ปช,ชื่อมาไห้แกะให้เพื่อนกินลอยลอยลอย ช้อนแล้วก็ร่างกับชีมืออะไรเพื่อนน้องบัานนี้ค่ลากล้องก็เด้อชาวเด้อนบมือขึ้นสบายดีล่ะเลยเด้อโดยโดยอ้าชู่ๆเด้อเพื่อนอวยพรให้พวกเป็นวเพี่น้อง่นัะก็เือนชานแล้วกระดี่น้องก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปตัวแรกนั่น เงินเราก็บเงินก่อยุพวยพี่น้องแต่มันหักย่ำย่ำบนแล้วแบบเพิ่มบริษัทแรงงานก็ก่อพออยู่ชั่บนี้เลยลูกผัวเรากับมีมาลูกผัวเราตายแต่หึงแล้วเราก็อยู่กับลูกพี่น้องไอทองแต่บอกพ่อแล้วเราปรอยู่ชั่มดิเงินชานเราพกระตูนี่ก็เอาเอาอันอันนี้ล็อกไว้เนาะเอาพี่จางเอาโชว์รถ โชว์รถลอกไว้พ่อแม่พี่น้องมันบบมีบ้านมีน้ำมันยังบบเล้โบม,มีประกะตะประกะตูเราก็เอาชองกระสีโตกอัดไว้ก่อน,นเรากเไยพี่น้องมันนี่จะชนังก็มาชายทางเวือดทองแล่วหักเราก็กบ่อยู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องเราก็ไปตัดอ้อยแล้วก็มีลูกไพ่เพิ่อนอยู่เพิ่นกับโอ้ กะอวยพรให้โบเป็นแลวเนาะกะประแจ๊กแนชีบาชนะกัอะไไปทองเราไปหาตันอ้อยพ่มพี่น้องพอเด้งเงินชื่อแต่เรามึอชื่อข่าวชื่อน้ำเพราะว่าเราบไม่หายไม่น่าพ่มพี่น้องชนงกะโอ้ยแจ๊กชิบาอะไรหละคนเฮามันบบมีมันกระบืนไปพ่อแม่พี่น้องค่ะเดดแห้งขนาดชนางมาบันคำนวนชุ่งพ่อแม่พี่น้องมาถ่ายแถวขอบขัวหนึ่งเพื่อนกะเพื่อนชานเพื่อนกะ นั่นอยู่เพราะว่ามันเป็นเฮือนชา่นแบบว่าเฮือนเวลาแต่มันยังเป็นทันเร้วพี่น้องเพิ่นแบบโอผัวอยู่กับลูกชายแต่ลูกชายกะคือเมียเพิ่นเบ้าอันแหละกลับไปตันอ้อยกะประชาแบบนั่นแหละพี่นบบ้องชนางกับเจ้าหนชีวเ้าเนาะอ้าสั้นการชนางกับคลิปนี้ชานางกับชิภาพพยายี่นายจะดีพม่หายจะดีทุกทุกท่านเพราะว่าในประเทศหรือต่างประเทศที่เขารับชมและติดตามคลิปของชาวนาง รอยกซอยทางปลาทองเล่ากระทักมาทางเพชรมุกสนางได้ดมเด้อพ่อแม่พี่น้องชื่อนางนางแบบซอยเรื่องข่าวเรื่องน้ำชื่อข่าวชื่อนมมม้ำพ่อแม่พี่น้องพอแร่นั่นเบงจนางชื่อมะเพชรมะพายมะหายเพินินเพิ่นกะแบบชื่อขา่าวปัดบิดทางมะเพชรชื่อมะเพชรเป็นนัวงอ่ะปัดบิดทางหนึ่งพ่อแม่พี่น้องหาเงินมันกะหาผู้เดียวกะชูไปแบบซีแหละสนางเข้าใจอยู่าวฉันจะนา่งสิภาคพป็ใหญ่จะดีเม่ใหญ่จะดีทุกการ ที่เขารับชมและติดตามคลิปของชาวนางกับปากกดไลค์กดแชร์กดกลังใจชาวนางเด้อแมพี่น้องให้ชาวนางได้เห็ุคลิปต่อไปชาวนางกระคอขอมมกขอบใจเด้อทางใจดีเพิ่นทางเอื้อใจดีเพิินอยู่ทางต่างประเทศติ่ฝากเงินให้ไหวน้ำน้องให้น้องเป็นจะพันบุญนมื้อนีก่กระอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไขบ่บให้มีเด้อเอเด้อ จะภากมาสำนีก็ขคอให้คืนหาเจ้าลอยเท่าพันเท่าคุณเด้อให้ชุกกายสบายใจชิงทิบุรีคอให้ครับลายไปเบิดเด้อมีแต่ชิงดีๆอยู่ในต้นในโตเจ้าเจ้าคิดชิงได้ก็ให้เจ้าได้ชิงนั่นปรถนาชิงได้ก็ขคอให้เจ้าได้ชิงนั่นนอนรับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนเด้อเอื้ยเด้อพากเงินมาให้น้องเป็นจะพันบุญในมนีก็ขคอให้ชุมเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานการเงินก็ขคอให้เจริญฮุ่งเฮือง จิตใจกับคอให้เบิกบานเด้อชาถูกให้เจริญฮวงเฮืองเอาคลิปนี้ชนะกับขอจบไวชั่มนี้พ่อแม่พี่น้องกระทาที่ตามอีกคลิปหน้าว่าชนะไปทางใดมาทางใดชนะกัชิทายให้พี่น้องเบิงอีกคือเก้ากระใาชนะกับพิษชนะกับคอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องชนะกระตูพิษตูถึกว้าตตำหนาตำหลังขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องกระใดชนะว่าพิษคลิปนี้ชนะชิลาไปแล้ว กับสบายดี